สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ต้นนี้นะคะ ชื่อต้นบอนสีรักเอยนะคะ บอนสีรักเอยแต่ก่อนนะคะโหราคาแรงมากเลยนะคะ รักเอย รักเอยนะคะ เป็นไม้ item ไม้ rare นะคะ ไม้ rare ไม้ item เลยนะคะ แต่ก่อนนี้จับต้องไม่ได้เลยนะคะ ต้นนิดเดียวนะคะ หลายพันเลยนะคะ ถึงหลักหมื่นเลยนะคะ ตอนนี้เราสะสมนะคะ สะสมก็เลย F มานะคะเพื่อนๆ ไม่มีหรอกค่ะ แต่ว่าไป F บอนสีรักเอยมาสามต้นนะคะ รักเอยมาสามต้น เพื่อที่จะเอามาไว้ทำจำนวนนะคะ เอาไว้ทำจำนวน เพราะว่าชื่อมันเพราะนะคะ ไม่ใช่เพราะอย่างเดียวนะคะ แล้วต้นมันสวยด้วยนะคะ ดูความด่างความป้ายของต้นรักเอย นี่ก็จะมีเห็นไหมคะ ต้นเล็กนะคะ แต่ว่าความสวยนี่นะสวยมากก็จะมีสีเขียว สีขาวนะคะ ด่างๆ สีชมพูนะคะ บางต้นก็จะมีสีเหลืองด้วย กัดสีเป็นสีเหลืองด้วย นี่ เราเอฟมาสามต้นนะคะ ก็จะมีอออกสีชมพูเข้มก็มีนะคะ นี่เราได้ต้นรักเอยนะคะ บอนสี ตอนนี้เราเอฟมาไม่มีเสียหายนะคะ นี่แต่ว่ามันอยู่ในกล่องนะคะ อยู่ในกล่องมันก็เลยมีเฉาบ้างนะคะ แต่ว่าไม่ได้ซีเรียสอะไรนะคะ เพราะว่าเรารู้อยู่แล้วเวลาถ้าเอาไว้ในกล่อง มันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ เดี๋ยวเราเอาใส่เอาใส่ในกระโจมนะคะ หรือว่าตู้อบบอนสีของเรานะคะ หรือว่าแช่น้ำไว้ก็ได้ เพื่อจะให้มันฟื้นตัวนะคะสักอาทิตย์หนึ่งนะคะเดี๋ยวก็สดชื่นเหมือนเดิม เพราะว่าเราให้เขาแพ็คมาแล้วมันรู้สึกว่ามันจะออกแบบเฉาเฉานิดนึง แต่ไม่เป็นไรค่ะ เราก็เดี๋ยวเราเอามาใส่นะคะ เอามาใส่กระโจมหรือว่าตู้อบแล้วก็รดน้ำนะคะให้มันชุ่มชื่น เดี๋ยวมันก็กลับมาเป็นต้นไม้สวยๆนะเพื่อที่จะเอามาไว้ทำจำนวนของเราที่สวนต่อไปนะคะเพื่อนๆ รักเอ่ยสวยๆนะจ๊ะ บ๊ายบายจ้ะเพื่อนๆ